เรื่องนี้เนี่ยมันจะไปเทียบเคียงกับกรณีญัตติแก้รัฐธรรมนูญที่เคยขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้หรือไม่ที่มีการเสียบบัตรแทนกันเนี่ยนะครับคุณสุทินบอกว่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะที่ผ่านมามีการไปตีความกันผิดและมีการไปเทียบกับญัตติในอดีตของนายอุดมเดชรัตนเสถียรสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยที่มีการยื่นญัตติเข้ามาแล้วโดยประธานสภาบรรจุเข้าระเบียบวาระแล้วและเข้าสู่ระบบขั้นตอนการอภิปรายแต่มีการนำมาแก้ไข แต่ของเราเนี่ยของเราคือพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะ
อืม
มันต่างกันตรงที่ว่าประธานสภารับไปแล้วและอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบดังนั้นระหว่างนี้สามารถแก้ไขได้ตลอดทั้งเนื้อหาสาระและการเพิ่มคนที่จะอภิปรายนะคือคุณสุทินก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไอ้ตอนนู้นน่ะ ไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญของคุณอุดมเดชเนี่ยมันเข้าระเบียบวาระไปแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
ค่ะ
นะแต่อันเนี้ยมันยังไม่เข้าระเบียบวาระแค่ยื่นถึงประธานประธานก็ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบยังไม่ได้บรรจุวาระว่าจะเข้า กำหนดวันเวลาอภิปรายเมื่อไหร่ยังไงเพราะฉะนั้นคนละส่วนกันนี่คุณสุทินชี้แจงแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรน่ากังวลนะเซ็นไปเถอะไม่ต้องกลัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม แล้วรอบนี้นะคะฝ่ายค้านก็ไม่กังวลค่ะถึงแม้ว่าฝั่งของรัฐบาลจะมีการตั้งตั้งทีมขึ้นมาชื่อทีมปราบมาร
ครับ
ชื่อนี่ดุเดือดเลือดพล่านมากนะคะแต่ว่าคุณสุทินบอกผมดูชื่อแล้วเนี่ยใครนะ <laughs> ใครนะคนพวกนี้เนี่ยนะคะ
เออ
อ่อนประสบการณ์
อ๋อ
คุณสุทินบอกไม่กลัวทีมปราบมารนะคะก็ว่ากันไปค่ะเพราะว่าเป็นคนหน้าใหม่ๆ